คืนคืนเด้อใจเด้อเด้อเด้อใจเด้อ ถ้าคงเคยให้หัวใจเบิ่งบางเป็นเบิ่งบางก็แล้วแม่งเบิ่งบางเบิ่งบางเพราะการสั่งลบตั้งใจมันสั่งเอิ้นหาแต่อายคิดน้ำลายอ่อนบ่ยานบาปบาปกะบาปบ่ได้ยานดอกหน้าที่สร้างตุ่มยามาโนมาโลดนอมา โลดเออ สวรรค์เพิ่นโปรดให้เฮาตั้งแต่ยามใด ทำไม ทำไมบ่ให้น้องเป็นตัว สิให้เฮ็ดบาปแต่บ่ลอยแอบลอยเวียน จอบมือลิงหาลักกินแต่คอย เพิ่น สักเถินให้บ้านแต่เป่าเศร้าจังไหนยาวใจมันเมามันเสียหลักตั้งแต่เริ่มต้นละมาคนละมีเมียอยู่ตอนอยู่ซอยอยู่ตอนอยู่ตอนดอกอ่อนดังอุปลาโปรดเถิดหาน้องขอแบบลาได้ทั้งบาปได้ทั้งคืนฮอดอยากกอดแต่ก็กอดบ่ได้อยากบายแต่ก็บายบ่ได้ลอยมาไวๆมาหาน้องลอยเมียมาเด้อ มาหา น้องเออ
สุดสายใหญ่เพชรบ้านแพงนะครับกับงานเพลงใหม่ล่าสุดครับค่ายรำเพลินอินดี้เรคคอร์ดต้นฉบับก็คือน้องหมิวรัชดาพรครับสาวน้อยลำเพลินโชว์ หรือสาวน้อยสองนะครับฝากไว้กับพี่กับน้องกับผลงานการแสดงกับแรงเชียร์แรงใจนะครับกดไลค์กดแชร์โอ้ยทั้งหันทั้งเวทีข่อยแม่ปลูกข่อยเป็นตะเมินแต่วันนี้นี่ ขีดถม หมื่นเป็นหมื่นเลย ตอนนี้เป็นการทดสอบระบบเสียงอยู่นะครับอ่ะ ขอบคุณทีมงาน Big Surround Entertainment นะครับวันนี้ที่ให้ความไว้วางใจครับขอบสิ่งที่ลืมบ่ได้ก็ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับช่วง ประมาณทุ่มกว่าๆพาพี่รุ่นมาเยี่ยมมายามถามข่าวเออเลยได้ สาจักหน่อยหนึ่งเนาะตอนนี้เข้าที่ทุกอย่างปีนี้นะครับสาวน้อยเพชรแพงปรับปรุงใหม่ครับพี่น้องครับปรับปรุงใหม่ กับผลงานการแสดงระบบไฟแสงสีเสียงปีนี้ ใส่ระบบแสง เสียงนะครับของ ลูกพ่อแร่นะครับลูกหลานพี่น้องชาวจังหวัดชัยภูมิอีกหนึ่งความภูมิใจนะครับเครื่องเสียงตู้เบสนะครับเป็นช้างออดิโอช้างซิสเต็มหรือช้างสามเฟสครับ power เป็นของอาจารย์สร้างรถแห่นะครับและกลางแหลมเป็นของอมิเชสาวนี่ผลงานปีนี้ครับแสงสีเสียงความภูมิใจของพี่น้องชาวจังหวัดชัยภูมิที่ ร่วมกับสาวน้อยบ้านแพงนะครับสรรสั่งถือว่ามีอยู่สองวงที่ใช้ระบบเสียงนี้นะครับสาว